หนุ่มอังกฤษคนนี้ใช้ชีวิตในประเทศไทยมาหลายปีครับ จนซึมซับความเป็นไทยไปแทบทุกด้านเลย ทั้งวัฒนธรรม ประเพณี อาหาร แล้วก็วิถีชีวิตต่างๆ ตอนแรกที่มาเขาก็มีอึ้งบ้างนะครับ เพราะหลายสิ่งไม่เหมือนกับที่บ้านเกิดเขาเลย แต่พออยู่ไปเรื่อยๆ ความแปลกใหม่เหล่านั้นกลับกลายเป็นความคุ้นเคยโดยไม่รู้ตัวครับ จนกระทั่งวันหนึ่งเขามีเหตุให้ต้องบินกลับไปที่อังกฤษบ้านเกิดของเขา แค่ 2 สัปดาห์เท่านั้น แต่กลายเป็นว่าทุกอย่างที่นั่นดูแปลกไปหมดเลย ไม่คุ้นเคยอย่างที่เคยเป็น เขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนแปลกหน้าในบ้านของเขาเอง และนั่นทำให้เขาเริ่มคิดถึงประเทศไทยเขาเต็มๆครับ วันนี้เขาเลยอยากมาแชร์ให้ฟังครับว่า เขาเจอกับ Culture Shock แบบย้อนกลับอะไรบ้าง หลังจากที่กลับไปบ้านเกิดอีกครั้ง คุณแซมเล่าความรู้สึกของตัวเองหลังออกจากประเทศไทยไปได้แค่ 2 อาทิตย์ครับ ว่าการได้ออกห่างจากประเทศไทยถึงจะแค่ชั่วคราว แต่มันทำให้รู้สึกแปลกไปเลยจริงๆ นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขาได้กลับมาอังกฤษ เขาบอกว่าเนื่องจากเขาอยู่ที่กรุงเทพมาหลายปี แล้วการใช้ชีวิตในกรุงเทพมันมีจังหวะของมัน มีเสียง มีพลัง และมีอาหารอยู่ทุกหัวมุมถนนเลย แต่พอกลับไปที่อังกฤษมันรู้สึกเงียบเกินไปนิดนึง ถนนดูสะอาด อากาศก็สดชื่น แต่ก็มีความเงียบสงบแบบแปลกๆ ที่ต้องใช้เวลาปรับตัวอยู่พักหนึ่งเลย เพราะงั้นในคลิปนี้เขาจะพูดถึงสิ่งที่ใครก็ตามที่เคยย้ายไปอยู่ต่างประเทศน่าจะเข้าใจดี นั่นก็คือ reverse culture shock ครับ ซึ่งคำนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าภาษาไทยเราใช้คำว่าอะไร มันประมาณว่าเราเป็นคนไทยไปอยู่ต่างประเทศ แล้วก็แปลกใจกับวัฒนธรรมของเขา แต่พออยู่ไปนานๆเราก็ซึมซับวัฒนธรรมนั้นจนชินขึ้นมา แล้ววันหนึ่งเรากลับมาประเทศไทยมาเจอวัฒนธรรมเก่าๆของเรานั่นแหละ แต่เราดันมาแปลกใจกับวัฒนธรรมของเราแทนซะงั้นประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่าอธิบายแล้วจะงงกว่าเดิมไหมนะครับ คุณแซมบอกว่าเขาใช้เวลานานมากในการปรับตัวให้เข้ากับประเทศใหม่ วัฒนธรรมใหม่ และรูปแบบการใช้ชีวิตแบบใหม่ๆ จนกระทั่งเมื่อเขาได้กลับมาบ้านเกิดของตัวเองจริงๆ กลับรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนแปลกหน้าในที่ที่เคยคุ้นเคยเลย มันเป็นความรู้สึกที่แปลกมาก ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันกำลังเกิดขึ้นกับเขาครับ เขาเพิ่งกลับมาที่นี่แค่ไม่กี่วันเอง แต่ระหว่างนี้มีหลายช่วงเลยที่เขาคิดขึ้นในใจว่า เออใช่ ลืมไปเลยว่ามันเป็นแบบนี้นี่นา อย่างแรกเลยก็คือทุกคนที่นี่ตัวสูงกันหมดเลย ตอนอยู่ที่ประเทศไทยเขาถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยนะ ประมาณ 177-178 เซน และก็ไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองตัวเตี้ย แต่พอกลับมาอยู่ที่อังกฤษ เขารู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กมัธยมที่ยืนอยู่ข้างๆนักรักบี้เลยครับ เราก็ลืมไปเลยว่าคนที่นี่ตัวใหญ่มาก ใหญ่แบบทรงตู้เย็นกันเลยทีเดียว คือไม่ใช่แค่สูงนะ แต่ตัวใหญ่แบบน้ำหนักเกินหรือว่าอ้วนอะไรประมาณนี้ ซึ่งต่างจากที่ไทยที่แทบจะไม่เห็นอะไรแบบนี้เลย เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องราคาครับ ทุกอย่างที่นี่รู้สึกเหมือนโดนตบหน้ายังไงไม่รู้ เขาเพิ่งไปซื้อกาแฟกับขนมมากินเมื่อเช้านี้ รวมแล้ว 345 บาท ถ้าอยู่ประเทศไทยนะ ได้ข้าวมื้อหนึ่งพร้อมกับค่าส่งแกร็บไปเลยด้วย อย่างในเทสโก้มีกล่องบลูเบอร์รี่เล็กๆขายอยู่ กล่องหนึ่งราคา 161 บาทแน่ ส่วนราคาน้ำมันก็อย่าให้พูดถึงเลย รู้สึกเหมือนเอาแชมเปญมาเติมรถยังไงอย่างนั้น เงินหายวับไปเร็วมาก เทียบกับตอนที่อยู่ไทยแล้วต่างกันสุดๆจริงๆ แล้วก็ยังมีเรื่องระบบหมอประจำตัวหรือว่า GP อีกนะครับ เขาลองจองคิวหมอเพื่อปรึกษาเรื่องเล็กๆน้อยๆ ปรากฏว่าได้คิวนัดอีกตั้ง 3 สัปดาห์ข้างหน้าโน่น ซึ่งตอนนั้นเขาก็คงจะกลับถึงประเทศไทยแล้วครับ ที่ประเทศไทยเขาคุ้นชินกับการเดินไปที่คลินิก แล้วก็ได้รับการตรวจหรือว่านัดพบหมอแทบจะทันทีเลย มันสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากกว่าจริงๆ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่แตกต่างกันมากๆ นั่นก็คือบรรยากาศโดยรวมของเมือง ที่กรุงเทพอาจจะมีความคึกคักวุ่นวายแต่เต็มไปด้วยพลัง ในขณะที่ที่นี่ทุกอย่างดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสุภาพ แล้วก็เงียบเหงาไปหมด ไม่มีใครที่อยู่ดีๆจะยิ้มให้แล้วก็ทักว่าสวัสดีครับ แบบที่เจอในประเทศไทยเลย นั่นเป็นสิ่งที่เขาคิดถึงเอามากๆ ถ้าพูดแบบจริงจังเลยก็คือ นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาคิดถึงประเทศไทยจากใจเลย คนไทยน่ารักมาก อบอุ่น อ่อนโยน สุภาพ มีความอ่อนโยนแม้กระทั่งกับคนแปลกหน้า การได้อยู่ท่ามกลางพลังงานแบบนั้นทุกวัน มันเป็นอะไรที่วิเศษมากจริงๆ มันช่วยเติมพลังให้คุณได้ โดยที่คุณอาจจะไม่ทันได้รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ คุณแซมเล่าว่าเขาเพิ่งเจอเหตุการณ์หนึ่งบนรถไฟสาธารณะในอังกฤษเมื่อวันก่อน คือมีผู้ชายคนหนึ่งเดินตามหลังเขาขึ้นมาบนรถไฟ พร้อมคุยโทรศัพท์เสียงดังมาก ดังจนคนทั้งขบวนได้ยินเลยมั้ง ซึ่งชายคนนั้นไม่ได้สนใจคนรอบข้างแม้แต่นิดเดียวว่าใครจะรำคาญเสียงเขาบ้าง คุณแซมที่นั่งอยู่ตรงนั้นก็คิดขึ้นมาครับว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนที่ประเทศไทย คนไทยเขาจะให้เกียรติแล้วก็มีมารยาทมากเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ และที่สำคัญที่สุดก็คือ คนไทยมีน้ำใจและคิดถึงคนอื่นอยู่เสมอ อีกเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกแปลกๆก็คือ วันนี้ตอน บ่ายโมงครึ่ง เขานั่งตัดวิดีโออยู่ที่บ้านของแม่ เราก็สังเกตว่าคนในครอบครัวรวมถึงเพื่อนๆหลายคนของเขาต่างก็ออกไปทำงานกันหมด แล้วอยู่ดีๆมันก็แวบเข้ามาในหัวว่า อ้อ แบบนี้แหละคือความปกติของที่นี่ ถ้าอยู่ที่ประเทศไทยเขาจะอยู่ท่ามกลางกลุ่มคนที่เป็น digital nomad content creator ผู้ประกอบการหรือคนที่ทำงานทางไกลแบบเขา ไม่ว่าจะเป็นการสร้างธุรกิจ การรับงานอิสระ มันคือความอิสระที่สร้างขึ้นมาเองทั้งนั้น แล้วมันก็รู้สึกปกติมากสำหรับที่นั่น แต่เพื่อนๆของเขาที่อังกฤษยังคงมองว่าวิถีชีวิตแบบที่เขาทำอยู่ อย่างการทำงานและเดินทางไปพร้อมกัน โดยไม่ต้องขอลาหยุด ไม่มีออฟฟิศประจำ ไม่ต้องเดินทางฝ่ารถติดไปทำงาน มีแค่กล้องกับแล็ปท็อป เป็นอะไรที่ดูแปลกและน่าเหลือเชื่อมากสำหรับคนที่นี่ คุณแซมยังเล่าต่อว่าแต่ก็มีหลายอย่างเหมือนกันที่เขาคิดถึงจากที่นี่ อย่างอารมณ์ขันแบบแห้งๆของคนอังกฤษ มื้อ Sunday roast หรือการได้เจอเพื่อนๆ และที่สำคัญน้ำก๊อกของอังกฤษนี่แหละที่ไม่มีใครเหมือนเลย นอกจากนั้นเขาคิดถึงการรวมญาติแบบพร้อมหน้าพร้อมตา นั่งจิบชาคุยเรื่องไร้สาระกันไปเรื่อยๆ แล้วก็คิดถึงการไปดูฟุตบอลในสนาม ทั้งบรรยากาศเสียงเชียร์ความคึกคักมันดีมากเลยจริงๆ แต่ในขณะเดียวกันก็มีหลายอย่างเหมือนกันที่เขาไม่คิดจะคิดถึงเลย เช่นความหงุดหงิดของผู้คน พายไส้กรอกชิ้นเล็กๆในราคา 193 บาท และอากาศของอังกฤษครับ การเดินทางครั้งนี้ทำให้เขาตระหนักเลยครับว่าประเทศไทยเนี่ยหล่อหลอมเขาไว้มากแค่ไหน ตอนแรกที่เขาไปอยู่ที่นั่นเพราะอยากเริ่มต้นใหม่ แต่ระหว่างทางมันกลายเป็นบ้านของเขาไปแล้ว และเมื่อเขาพูดถึงคำว่าบ้าน เขาหมายถึงสถานที่ที่เขาสามารถใส่รองเท้าแตะแบบชิลๆได้ตลอด 365 วันเลย โดยไม่ต้องบ่นกับคนขับแท็กซี่ว่าวันนี้อากาศเย็นจังนะครับ ซึ่งมันเป็นความสุขที่แท้จริงของเขาเลยครับ คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรหวือหวานักนะครับ แต่มันได้แสดงให้เราเห็นว่าวัฒนธรรมประเพณีและคนไทยของเราได้เข้าไปหล่อหลอมชาวต่างชาติคนหนึ่งให้กลายเป็นคนที่รู้สึกว่าประเทศไทยคือบ้านของเขาอย่างแท้จริงครับ ทีนี้เราลองมาฟังคอมเมนต์กันบ้างนะครับ ว่าคนที่เห็นคลิปนี้แล้วเขาจะมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง โดยคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าขอให้มีความสุขกับครอบครัวและเพื่อนๆนะคะ เดินทางกลับไทยโดยสวัสดิภาพจ้า คอมเมนต์ต่อมาครับ เราเคยรู้สึกช็อกทางวัฒนธรรมแบบย้อนกลับแบบนี้เหมือนกัน ตอนย้ายกลับอเมริกาหลังจากอยู่ไทยมา 8 ปี ตอนอยู่ไทยเรายิ้มเยอะมาก แต่พอกลับมาอยู่อเมริกานานเข้า ก็เหมือนโดนพลังลบจากคนรอบตัวกลืนไปหมด อยากกลับไปเป็นตัวเองที่นิ่งๆ ใจดีและยิ้มเยอะๆ อีกครั้งจัง คอมเมนต์ต่อมานะครับ อังกฤษเนี่ยจบแล้วจริงๆ อย่างที่คุณพูดเลย แล้วก็เรื่องความปลอดภัยอีก ตอนนี้ที่อังกฤษอาชญากรรมเยอะมาก อยากเจอคุณสักครั้งที่กรุงเทพจัง คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าเข้าใจความรู้สึกเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอให้สนุกกับการกลับบ้านที่อังกฤษนะ แล้วหวังว่าจะได้กลับมาเที่ยวใหม่ที่ไทยในเร็วๆนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าที่บอกว่าคนไทยสุภาพและชิลเนี่ยจริงเลยนะ จนกว่าพวกเขาจะได้ขับรถนั่นแหละ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาครับ เราก็เคยช็อกเหมือนกันตอนที่กลับไปอังกฤษ เคยพยายามกลับไปอยู่2รอบ สุดท้ายก็ต้องย้ายออกอีก คิดว่าคงไม่ได้กลับไปอยู่ถาวรแล้วล่ะ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าความฝันเลยคือย้ายไปอยู่ที่ประเทศไทย แต่การพูดมันก็ง่ายกว่าการกระทำอะเนาะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ กลับนิวซีแลนด์ได้แค่2เดือน ก็จองตั๋วกลับไทยเลยจ้า อยู่ไทยนี่แหละถึงเรียกว่าบ้านอย่างแท้จริง ขอให้มีความสุขนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ พี่ชายเราอยู่ที่ไทยกับครอบครัวมา5ปีแล้ว พอบริษัทจะย้ายไปอิตาลีเขาก็ปฏิเสธเลย เพราะอยู่ที่ไทยสบายมาก มีแม่ครัว มีพี่เลี้ยงประจำ ลูกหมา2ตัว สระว่ายน้ำ บ้านพักตากอากาศ ทุกอย่างนี้มาจากรายได้ของเขาแค่คนเดียวเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่ารู้สึกเหมือนกันเลย ตอนที่กลับจากกรุงเทพไปนิวซีแลนด์เมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อน ที่นั่นก็ดีหลายอย่างนะ แต่ขาดพลังของการเติบโตอย่างอิสระ จริงๆมันอธิบายยากมาก ถ้าไม่เคยสัมผัสด้วยตัวคุณเอง แต่คุณอธิบายได้ดีมาก ดูแล้วทำให้ผมอยากย้ายกลับไปเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าผมเคยอยู่ไทยมา 2 ปี แล้วก็เกาหลีอีก 10 ปี ตอนนี้ย้ายกลับมาอยู่ที่อังกฤษได้ 5 ปีแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกช็อกทางวัฒนธรรมอยู่เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ พอจะเข้าใจมุมมองของคุณนะแซม เหมือนคุณรู้สึกเป็นนักท่องเที่ยวหรือคนนอกทั้งที่เกิดและโตในอังกฤษ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าผมอยู่ต่างประเทศมา 20 ปีแล้ว ทั้งออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์กำลังจะไปไทยเดือนหน้า ตอนนี้อยากไปสุดๆเลย อยู่ใน list มานานมากแล้ว พอดูวิดีโอของคุณยิ่งทำให้อยากย้ายไปตอนนี้เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ อินมากเลยครับ ผมมาเยี่ยมพ่อแม่ที่เดนมาร์กครั้งแรกในรอบ 6 ปี หลังจากย้ายไปอยู่ไทยแล้ว ความรู้สึกมันหลากหลายมากจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ฉันไปเที่ยวไทยมาแล้วมากกว่า 20 ครั้ง แม้จะเคยใช้ชีวิตอยู่ที่ลอนดอนและเชฟฟิลด์มา 5 ปี และตอนนี้อยู่ที่เนเธอร์แลนด์ 45 ปี ฉันก็ตั้งใจจะใช้ช่วงสุดท้ายของชีวิตในบ้านพักคนชราที่หัวหิน ไม่อยากจบชีวิตในบ้านพักคนชราที่เนเธอร์แลนด์เลย ฉันเชื่อว่าจะได้รับการดูแลจากพยาบาลที่ดีกว่าในประเทศไทย และโดยรวมแล้วคนไทยก็มีความอ่อนโยนและเอาใจใส่กว่ามาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันรักอาหารไทย วัฒนธรรมไทย และทัศนคติที่เต็มไปด้วยความผ่อนคลายเช่น ไม่เป็นไร สนุก และสบายสบาย และโชคดีที่ฉันสามารถเลือกได้ว่าจะย้ายออกจากประเทศไปตอนไหน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องลูกหลานหรือครอบครัว คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าแน่นอนว่าประเทศไทยเองก็มีปัญหา แต่เราสามารถหลีกเลี่ยงจากความวุ่นวายทางการเมืองได้ง่ายๆ แค่ไปพักผ่อนชายหาดสวยๆทางใต้ หรือไปอยู่ที่ภูเขาทางเหนือ คอมเมนต์ถัดมาครับ ฉันชอบเทศกาลต่างๆของไทยมาก แม้แต่ช่วงคริสต์มาสกรุงเทพก็คึกคักกว่าทุกเมืองในเนเธอร์แลนด์ซะอีก พาเลทไพรด์ก็ดีงาม แต่สงกรานต์ที่ประเทศไทยคือความคลั่งที่สนุกแบบสุดๆไปเลย คอมเมนต์ถัดมาครับ วันเกิดครบรอบ 75 ปีของฉันในปีนี้ จะฉลองด้วยการล่องเรือทานดินเนอร์ที่แม่น้ำเจ้าพระยาท่ามกลางพลุไฟสุดอลังการ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าตอนนี้อยู่กรุงเทพมา 3 สัปดาห์แล้ว สัปดาห์หน้าจะไปเกาะสมุย แล้วจะอยู่ที่นั่นเดือนหนึ่ง แล้วไปบาหลีต่ออีกพักหนึ่ง จากนั้นอาจจะแวะเที่ยวแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สักหน่อย ก่อนจะกลับมากรุงเทพอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมานะครับ อยู่กรุงเทพนี่เหนื่อยนะ แต่พอชินแล้วก็เจ๋งมาก บอกเลยไม่อยากกลับอังกฤษเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ใช่เลยครับ พอได้ย้ายมาเอเชียแล้วไม่อยากกลับอังกฤษเลยจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าตอนที่ผมกลับไปอเมริกาหลังจากเรียนจบ high school ที่ไทย ช็อกวัฒนธรรมสุดๆ โดยเฉพาะพฤติกรรมของคนอเมริกาในที่สาธารณะ ผมถึงกับรู้สึกอายเลยครับ และคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ เป็นคอมเมนต์ของคนไทยนะครับ บอกว่าผมติดตามช่องของคุณนะครับ ขอบคุณที่มาเที่ยวไทยนะสำหรับคนไทยเราเป็นมิตรกับทุกชาติ ยิ้มอย่างจริงใจ และตัวผมเองก็พร้อมจะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวเสมอด้วยรอยยิ้มครับ และนี่คือคอมเมนต์บางส่วนที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วย วันนี้ลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ